เชิญด้านบนขอสัมภาษณ์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับอย่างนี้ฮะชาวจังหวัดปทุมธานีครับคลอง10ธัญบุรี ก็มีเรื่องกันฮะกับวัยรุ่น ท้องถิ่นนะเพราะว่ารู้สึกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้อายุ บอกได้เลยฮะ14ไม่เกิน19เหิมเกิมฮะ ใช้คำว่าเหิมเกิมทุกคนเนี่ยโพสเนี่ย ผมยังงงเลยมีปืนขนาด9แล้วคล้ายๆลักษณะเราก็ไม่รู้นะต้องให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยตรวจสอบ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีการฟันน้องฮะ ฟันที่คอครับ แล้วฟันที่แขน ทั้งสองคนถูกฟันที่คอที่แขน ที่หัวปรากฏว่าสองคนเนี่ยแขนน้องเนี่ยใช้การไม่ได้ฮะสภ.ธัญบุรีลุมฟันทั้งหมด9คนแต่ตอนนี้แม่เขาเนี่ยไม่พอใจจับได้คนเดียวแล้วแม่บอกว่าตั้งแต่ฟันเนี่ยตำรวจไม่มีการเรียกมาเลยฮะ1 2 3มาพูดคุยเยียวยาหรือจะเอายังไงแต่รู้ตอนนี้คดีก็เดินหน้าต่อไปฮะแต่คุณแม่ที่มาในครั้งนี้ อยากมาขอความเป็นธรรมให้ได้จับมากกว่านี้ก็คุณแม่เนี่ยอยากจะให้ทางกองปราบเนี่ยคุ้มครองดูแลพยานเพราะว่าเขาเกรงอาวุธปืนนะเพราะทุกคนโชว์ปืนเนี่ยเขากลัวเดี๋ยวผมจะให้คุณแม่เนี่ย พูดให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไงเรียนเชิญครับ
ค่ะเริ่มตั้งแต่ตอนไหนคะ
พูดดังๆเลยครับ พูดเลยฮะพูดเลยครับ
ก็คือว่าหนูมาหาจ่าคิงครั้งเนี้ยค่ะอยากให้ความเป็นธรรมอยากให้จ่าคิงมาพามาที่กองปราบอะค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องที่โดนทำร้ายก็กลัวเพราะว่าด้านที่ทำร้ายน้องเขามีอาวุธปืนกันทุกคนเลยค่ะ เราก็กลัวความไม่ปลอดภัยของน้องด้วยค่ะที่อยู่ที่บ้าน ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนนะคะคุณแม่
ที่คลอง7ธัญบุรีค่ะ
คลอง 7 ธัญบุรีเวลาประมาณกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ ประมาณ สองทุ่มครึ่งอะค่ะ ใช่เพราะว่าวันนั้นน้องไปบ้านเพื่อนมาประมาณ ตอนเย็น5 โมงค่ะแล้วประมาณสองทุ่มน้องกลับบ้านแล้วก็ได้มีแก๊งเนี้ยค่ะอยู่ตรงหน้าปากซอยน้องก็ขับมอไซค์ออกไปกำลังจะกลับบ้านพอไปเจอแก๊งนี้แก๊งนี้ก็เลยพูดคำว่า เล่นเลยไหมประมาณเนี้ยค่ะ
คือตัวน้องเองมีการรู้จักกับกลุ่มนี้มาก่อนไหมคะ
เขาเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันแต่ไม่รู้จักกันแต่แค่ว่าเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะ ใช่ ไม่เคยมีเรื่องกันไม่รู้จักกันแค่เคยเห็นหน้ากันใช่ค่ะ แล้วเขาก็พูดแค่ว่าเล่นเลยไหมอะค่ะ แล้วน้องก็เลยพอเห็นกลุ่มนี้น้องก็เลยขี่มอไซค์เลี้ยวไปกับเพื่อนเขาอีกคนนึงก็เลยขี่มอไซค์เลี้ยวไปแล้วแก๊งนี้ก็ได้ขับมอไซค์ตามไปแล้วก็พูดว่าให้ขึ้นสะพานไปให้ออกถนนใหญ่อะค่ะ บอกว่าถ้าจอดเขาจะมีปืนด้วยแล้วเขาบอกว่าถ้าจอดเดี๋ยวกูยิง พอไปถึงหน้าใกล้ๆหน้าโลตัสคลอง7หมู่บ้านสัมปกร มันก็บอกให้หยุดแล้วตรงนั้นมันจะเป็นป้ายรถเมล์มันมืดอะค่ะน้องก็เลยหยุดพวกมันก็เข้ามารุมเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วปกติเราจะเห็นแก๊งนี้บ่อยไหมคะหมายถึงว่าในหมู่บ้านในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ไม่เคยเห็นแต่น้องอาจจะเห็นแบบผ่านๆเนี้ยค่ะใช่เพราะเขาก็วนเวียนอยู่แถวเนี้ยค่ะ ใช่
ก็คือ
ลูกชายเราคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บ
เนี่ยค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุ 17
16
17 ปีนะเป็นเยาวชนอยู่
16 17
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ย เราไปไงมาไงถึงขับมอเตอร์ไซค์ออกไปกันกับเพื่อน ไป
ขยับมา
มายืนตรงกลางนี่ตรงไม้นี่มายืนตรงไม้นี่ตรงกลางไม้
เอามา
ขยับ
พูดเลยครับ
ครับไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนครับตอนประมาณ5 โมงครับ แล้วทีนี้ประมาณ2 ทุ่มกว่าครับกลับบ้าน แล้วก็ เพื่อนมาส่งครับไปถึงหน้าหมู่บ้านก็เจอพวกวัยรุ่นกลุ่มนี้ครับ
ใครเป็นคนขี่ใครเป็นคนซ้อน
เพื่อนผมครับอีกคนนึงครับ
คนหนึ่งอีกคนหนึ่งคนขี่
ครับ ครับผมเป็นคนครับ
เราเป็นคนซ้อน
ก็ไปเจอครับพวกมันก็ไล่มาเลยครับ ไล่
ไล่ยังไงเหตุการณ์อยู่ๆปุ๊บเขามาไล่กวดเรายังไง
ไปเจอหน้าหมู่บ้านครับแล้วทีนี้ก็
เจอหน้าหมู่บ้าน
มอง
เป็นอริกันไหม
ไม่ครับ
เคยมีเรื่องกันไหม
ผมไม่รู้จักครับแค่รู้จักผ่านๆ ครับ ไปเจอหน้าหมู่บ้านครับ
แล้วเขาพูดอะไรบ้างไหมมากันยังไงอีกฝั่งนึงอ่ะฝ่ายที่ทำร้ายคุณอ่ะ
ไม่ครับ เขาหันมามองเขาบอกว่าเล่นเปล่า
เล่นเปล่า
ครับพวกผมก็ขับหนีครับพวกผมก็ไม่ได้อะไรครับไม่ได้ตอบโต้อะไรครับ
พวกเขามายังไงหรือเขาอยู่กับที่
เขานั่งเหมือนซื้อของอยู่ครับแล้วเขากำลังขึ้นรถครับ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์หรือรถ
กำลังขึ้นมอไซค์พอดีครับ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์เขากี่คัน
อะไรนะครับ
เขามากันกี่คัน
มา ตอนแรกเห็นสองคันก่อนครับแล้วทีนี้มาจากไหนไม่รู้คันหนึ่งครับ ครับแล้วทีนี้ก็เขาก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงคลองเจ็ดครับก็เลย
เราก็ขับหนี
ครับแล้วก็
รู้ว่าถูกไล่กวดมาก็ขับหนี
ครับ ทีนี้มันหนีไม่ทันครับรถมันช้าครับ
รถเราช้า
ครับ
ซ้อนกันสองคนแล้วยังไง
ครับ มันก็เอาปืนมาจ่อข้างๆครับ จ่อไว้ให้ผมจอดพวกผมก็จอดครับเพราะว่าไปไม่ทันแล้ว แล้วนี้มันก็ลงมาจากรถลุมมาฟันแล้วตอนนี้มัน แค่นี้ครับมันโดนฟัน
ก็คือทันทีที่เขาเอาปืนมาจ่อเราแล้วเราก็ลงจากรถเขาก็รุมเราเลย
ไม่ยังไม่ทันลงเลยครับจอดอยู่ครับทีนี้มันก็ ขับมาก่อนคนหนึ่งครับมาเร็วแล้วมันเบรกไม่อยู่มันก็ฟันเข้าที่หลังก่อนครับ
อ๋อ
ทีนี้
อาวุธเราจำได้ไหมว่าเขามีอะไรบ้าง
มีปืนกับมีดแค่นี้แหละครับ
มีดยาวประมาณไหน
ก็ ประมาณ5 ข้อครับ
น่าจะยาวเพราะว่าน้องโดนฟันที่หลังด้วยแต่ว่าเป็น
หลายขนาด
แผลถลอกไม่เข้าอะค่ะเป็นรอยถลอกยาวอย่างนี้เลย
คือกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกับเราถูกไหมคะ
ครับ
เราเคยเห็นเขาไปอยู่ตามไหนบ้างหรือเขาจะอยู่จุดนั้นอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
กลุ่มใหญ่ไหมบอกใหญ่ไหมบอกเขาไปเลย
ใหญ่ครับ กลุ่มใหญ่ครับ
มีชื่อไหมตรงนั้น
ไม่ผมไม่รู้จักชื่อแล้วผมแค่รู้ว่าพวกมันอยู่คลองสิบครับ
กลุ่มมันในกลุ่มมัน
กลุ่มใหญ่
ครับ
เขามีฉายาไหม
กลุ่มของสิบ
ไม่ กลุ่มคลองสิบครับ
อะไรนะ
กลุ่มคลองสิบครับ
ฉายานะ
ครับ
ชื่ออะไรยา
ฉายารู้ไหม
ฉายานะ
ไม่รู้ครับ
แต่กลุ่มทองสิบ
ครับ
โดนฟันที่ไหนบ้างน้องโดนฟันที่ไหนบ้าง
โดนฟันที่แขนครับ
ไหนฮะนี่ครับเนี่ยเอ็นขาดครับ
แล้วกระดูกหักด้วยครับ
เอายกไม่ขึ้น
แขนนี่เรายกรับใช่ไหมหรือยังไง
ครับเอาว่ากันมันจะฟันเข้าที่หน้าครับกันครับ
เอ็นขาดนะ
กันหน้าไว้
ครับ
ขออนุญาตนะเปิดคอให้ผู้สื่อข่าวดูที่หันหลังไปดิ
ครับ
ที่ถูกฟันคอเนี่ยฮะก้มลง
สพ
สภ.ธัญบุรีอ่ะ
ใช่แจ้งไปวันเกิดเหตุเลยค่ะ ใช่แล้วก็เราก็แค่
โอเคนะครับ
บันทึกประจำวันไปใช่ไหมคะแล้วเหมือนทุกอย่าง
แป๊บ
เดี๋ยวสักครู่
ที่ตำรวจได้ข้อมูลอะพวกเราหมดเลย
ให้
เดี๋ยวแป๊บ
อันนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยนั่น
ให้แป๊บ
โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดแป๊บ
หันกลับมา
เอาหันกลับมาครับ
ยกมือดิ
ยกมือนี้เอามือตรงเนี้ย
รับอ่ะ
เนี่ยที่เอ็นขาดนะยังใช้การไม่ได้ครับ
กระดูกแขนหักเลยใช่ไหม
บอกว่ากระดูกหักสองท่อนค่ะ
กระดูกหักสองท่อน
ยกค้างไว้ยกค้างไว้
แป๊บนึงคาไว้ก่อนคาไว้ก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่
วันที่31ครับ
30 พฤศจิกา
30
30 พฤศจิกาที่ส่งข้อมูลมาเป็น31ตกลงประจำวันเนี่ยได้ไปแจ้งเนี่ย
แจ้งแล้วค่ะ
ว่าเหตุเกิดวันที่31ป่ะ
30 พฤศจิกาค่ะ
30นะเพราะข้อมูลที่ให้มาคือ31
ค่ะ 30 พฤศจิกา
ได้เพราะว่าข้อมูลที่ให้มามันผิดมันก็เลยเราก็เลยสงสัยอยู่โอเคตกลงเป็น30 พฤศจิกาเหตุเกิด
30 ใช่ค่ะ
นะ อ่ะ เสร็จแล้วก็อันนี้คนซ้อนนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็
คนขับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เอามาขยับตรงกลางมาอย่างนี้เลยมาอยู่ตรงกลาง3ตัวเนี่ยต้องยืนแทนตรงนี้โอเค
นี่ครับนี่ นี่ พูดเลยครับว่าไง
ก็ วันนั้นผมไปรับเพื่อนตอน5 โมงเย็นครับ แล้วผมกำลังไปส่งเพื่อนเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับ แล้วผมขับไปพอถึงหน้าหมู่บ้านผมเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นี่แหละครับเขากำลังซื้อของกันอยู่ครับ แล้วเหมือนเขาซื้อเสร็จพอดีมั้งครับ เขาก็กำลังขึ้นรถกันแล้วเขาก็มองเห็นผมพอดี เขาก็ตะโกนถามมาว่าเล่นเปล่า เพราะผมว่าเห็นแล้วพวกผมก็ ไม่ได้ตอบอะไรเพราะผมว่าขับหนี แล้วเขาก็ขับไล่ตามมาครับ แล้วพอผมออกถนนใหญ่ได้ เขาก็ขับรถมาประกบข้างแล้วก็เอาปืนจ่อบอกให้จอดครับ
จ่อตรงไหนครับปืน
ตรงสัมมกรครับ
อ๋อจ่อหัวหรือจ่อขา
จ่อตัวเลยครับ
จ่อตัว
แล้วเขาก็บอกให้ผมจอดพอผมจอดเขาก็ลงมารุมเลยครับ
เห็นปืนไหม
ครับ
ปืนขนาดไหน
ปืนที่มันจี้อ่ะที่บอกปืนอ่ะ
ปืนเห็นนะครับ
เป็นปืนอะไรมันเป็นลักษณะ
ไม่ได้สังเกตแหละไม่ได้สังเกตเลยครับแต่รู้ว่าเป็นปืนครับ
ไม่รู้ขนาด
สีอะไร
สีดำครับ
แล้วมันจี้ยังไงมันเจาะเวลามันขี่ประกบมาแล้วก็ปืน
ใช่ครับ
คนซ้อนใช่ไหม
ใช่คนซ้อน
ซ้อน แล้วก็สั่งว่าอะไรบ้าง
บอกว่าให้ผมจอดครับ
ให้จอด
ใช่ผมก็จอดแล้วครับกลัวด้วยความที่กลัวปืนนะครับ
ใคร
แล้วเราโดนอะไรบ้างโดนอะไรบ้าง
ใครโดน
โดน ตรงนี้ครับเอ็นขาด
เนี่ยเอ็นขาดนะใช้การไม่ได้ครับ
มือสองข้างแล้วก็หัว
ตรงนี้ด้วย
เอามือทำไมมันถึงโดนมือเพราะอะไร
เอามือกันหัวแบบนี้นะครับ
มือกันหัว
ที่หัวด้วย
ใส่หมวกกันน็อกไหม
ที่หัว ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่
แล้วก็ที่หัวด้วยครับ
ขออนุญาตครับที่หัวด้วยฮะโดนฟันฮะเอ็นขาดเลยที่หัวเอาเปิดให้ผู้สื่อข่าวดูดิ
กี่แผล
เนี่ยครับขออนุญาตครับ
สามแผล
ไหนๆก็แล้วเอาขอน้องด้วยชื่อไม่ตรงเนี้ยเมื่อกี้คนเนี้ยถูกแล้ว ก้มมาแล้วน้องยกมือของน้องนะ
ก้ม ยกมือ
โอเคจะได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยมันจะได้เป็นภาพเดียวกัน
น้องอายุ17เท่ากันไหมคะ
คนนี้
น้องคนขี่อายุเท่าไหร่
18ครับ
ผมเพิ่ง18ครับ
18 18กับ17นะ
อันไหนเป็นแม่เด็กบ้างไม่มีเลยอ่ะนั่นแม่เด็ก
แม่เด็ก
แม่คนไหนครับ
แม่เสื้อแดง
แม่เสื้อแดง
นี่คืออะไรนะเสื้อดำ
ภาพอะไรในมือถือภาพอะไรอ่ะ
ภาพที่เขาเอาไปลง
ดูไม่ออก
story
เขาถ่าย
รูปที่โดนฟันคอ
แล้วเห็นบอกมีภาพไอ้ กลุ่มที่มาลุมมาทำร้าย
ภาพกลุ่มพวกมันอ่ะ
ถือปืนน่ะที่บอกปืนโชว์ทุกคนน่ะอะไร ปืนยาวปืนสั้นอะไรเหมือนอาวุธสงครามอ่ะ
ชื่อแก๊งอะไรนะแก๊งคลองสิบ
แก๊งของสิบธัญบุรี
ผมงานนิดนึง ครับ ปวดสัปดาห์ใช่ไหมเนี่ย เขาโพสต์ใน Facebook เหรอ
ใช่ใช่ไหมอันนี้ TikTok
TikTok
คือแก๊งเขาโพสต์ลงในโซเชียลแก๊งเขาเป็นอย่างเงี้ย
ลงโซเชียล
ใช่ครับ
ไงต่อรวดเดินเข้าไปเลยไหม
จากจริงสรุป
นะครับเอามา
จริงสรุปเลยเอา เคสนี้มาร้องเรียนทำอะไรว่ามาสรุปจบ
ครับอย่างนี้ฮะก็พาแม่ของที่ถูกฟันที่จังหวัดปทุมธานีคลองสิบธัญบุรีฮะก็เด็กเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าตอนนี้เหิมเกริมเพราะว่าเขาไม่กล้าออกจากบ้านครับเพราะว่าสาเหตุที่ไม่กล้าออกเนี่ยเพราะว่าแก๊งใหญ่ครับประมาณตั้งแก๊งประมาณ 10-20 คนแล้วก็มีอาวุธปืนสั้นแล้วก็ปืนยาวฮะ ผมก็ฝากถึงผบ.ตร.ฮะท่านต่อศักดิ์สุขวิมลและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ครับและผู้บังคับการปทุมและผู้กำกับ ธัญบุรีฮะ ก็ให้ติดตามเร่งรัดจับกุมเพราะว่าแม่ยังไม่พอใจครับยังติดใจอยู่9คนฟันลูกเขาพิการนะแขนใช้ไม่ได้และตอนนี้พูดง่ายๆเขากลัวมากก็ผมก็ต้องพาเขามาคุ้มครองพยานที่ กองปราบปรามครับก็ให้ดูคดีให้เร่งรัดประสานให้จับกุมผู้ต้องหามาดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะ
ครับพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามแล้วได้ ให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะ ท่านช่วยในเรื่องรูปคดีนะคะให้ตามกับตำรวจในท้องที่อีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนน่าจะก็โทรหาผู้กำกับที่นู่นให้เรียบร้อยแล้วค่ะว่าให้เร่งคดีอีก8คนที่เหลือนะคะ
อืม
ให้เราแบบเหมือนสบายใจขึ้นด้วย
ครับ ก็สรุปก็คือที่รุมทำร้าย ลูกหลานของเรา
ค่ะ
มีทั้งหมด9 คน
9 คนจับ
9 คน
9 คน
ได้คนหนึ่งแต่ที่เหลือเดี๋ยวท่านก็บอกว่า
ตอนนี้ ทางตำรวจธัญบุรีเนี่ย ได้ดำเนินคดีไปแล้วหนึ่ง
หนึ่งค่ะเหลือ
1 คน
ข้อหา
อีก8
ข้อหาอะไรฮะ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามฆ่าใช่ไหมคะ
อยากฆ่า
ประกันตัว
ค่ะ แล้วก็ประกันตัวออกไปแล้ว
กันตัว
ใช่ค่ะใช้เงินประกันตัวประมาณ20,000
ครับ
แล้วที่เหลือนี้หนูก็แจ้งไปแล้วว่าต้องการให้ได้ครบทุกคนนะคะและเดี๋ยวท่านโทรไปเมื่อกี้โทรไปแล้วก็เหมือนโทรไปหาผู้กำกับบอกว่าให้ตามเรื่องนี้ให้หน่อยเพราะว่ามันนานแล้ว
เร่งรัดคดีให้กับเรา
ค่ะแล้วก็เรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเราก็พยาน
ใช่ครับ
เหมือนป้องกันพยานให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกเราก็กลัวค่ะเพราะว่าน้องมีปืนกัน
เพราะ พวกนั้นมีปืนกันทุกคนนะครับ
ค่ะ
จะออกไปไหนก็กลัวไม่กล้าออกจากบ้านกันเด็ก
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ช่วย
ขอบคุณครับ